สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ ก็วันนี้นะคะพี่อ้อยจะมารีวิวเม็ดฟักทอง นะคะ ก็พี่อ้อยทำคลิปไปแล้วเนาะทำคลิปคั่ว เม็ดฟักทองคั่วเกลือไปแล้วเนาะ ก็มีน้องๆหลายๆคนนะคะ ที่หลายๆท่านก็คงยังไม่เข้าใจเนาะว่า เดี๋ยวนี้เขามีเมล็ดฟักทองแบบ กระเทาะเปลือกนะคะ แล้วก็ เราสามารถซื้อมาแล้วเราจะทานเลยแบบ ที่เขาทำมาก็ได้ หรือ จะเอามาคั่วเกลือแบบพี่อ้อยก็ได้เนาะสำหรับคนที่ชอบแบบทานรสเค็มนิดๆอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะมาคั่วเกลือแบบพี่อ้อยนะคะ ก็ พี่อ้อยใช้เป็นเมล็ดฟักทอง ยี่ห้อนี้นะคะ เมล็ดฟักทองยี่ห้อนี้นะคะ ก็ถุงนี้นะคะ454 กรัมนะคะ454 กรัมหรือ เกือบครึ่งกิโลนะคะ อีกประมาณ6 มิลเนาะ อะไรประมาณนั้นนะคะก็ หรือ6กรัม หรือ6กรัมนะคะ6กรัมก็จะเป็นครึ่งกิโลนะคะ เป็นครึ่งกิโล นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา200กว่าบาทเนาะพี่อ้อยไม่แน่ใจว่า200กว่าเท่าไหร่นะคะ ยี่ห้อนี้เขาทำหลายอย่างนะคะ ที่ตอนนั้นพี่อ้อยทำเม็ดทานตะวันก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกันเนาะ เนี่ยค่ะเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะเขาจะแกะเปลือกมาเลย นะคะกระเทาะเปลือกมาเลยนะคะ เราถ้าชอบทานแบบนี้นะคะ ก็คือแบบนี้จะไม่เค็มนะคะ จะจืด แล้วก็จะกรอบนะคะ คือพี่อ้อยแนะนำเนาะถ้าหากว่าอยากทานของที่อร่อยจริงๆอ่ะเดี๋ยวนี้ตามเว็บไซต์หลายๆที่อ่ะเขามีนะคะ มีขายเนาะพี่อ้อยเคยสั่งมาแล้วนะคะ เป็นถุงละ1 ขีดเนาะ ตอนนั้นลูกชายสั่งมาให้2 ถุง คือ เป็นน่าจะเป็นคล้ายๆเป็นแบบนี้ แต่เหนียวนะคะ เหนียวไม่กรอบนะคะ แต่ยี่ห้อนี้กรอบ กรอบค่ะ คือถ้าคนถ้าชอบแบบ ทานแบบไม่ใส่เกลือเนาะทานแบบ รสธรรมชาติธรรมชาติของเขาก็คือจะมันๆนะคะ ก็ทานได้เลย แต่บอกว่ากรอบมาก นะคะ เพราะตัวนี้จะเอาไปคั่วเกลือนะคะ ที่พี่อ้อยทำคลิปคั่วเกลือไปเนาะ มีหลายๆคนบอกว่า แทะเพลินเลย บางคนก็บอกแคะเพลินเลย <laughs> นะคะ จะแคะจะแทะจะอะไรก็แล้วแต่เนาะก็คือเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนเนี้ย พี่อ้อยเคยเนาะเคยเข้าไปดูหนังตอนเด็กๆเนาะตอนเด็กๆตอนนั้นยังเรียนหนังสืออยู่เลยพอวันเด็กเนี้ย ทางโรงเรียนก็จะให้เราไป เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะหยุด1วันสำหรับวันเด็ก แล้วก็เข้าไปโรงหนังจะซื้อเม็ด เขาจะเรียกเม็ดกระจี้ใช่ไหมคะตัวนั้นจะเป็นเม็ดแตงโมเนาะ พี่อ้อยแทะจนฟันพี่อ้อยแตกเลย <laughs> จะเป็นคนชอบทานพวกธัญพืชอะไรประมาณนี้เนาะ แต่อันเนี้ยอร่อย นะคะ อร่อยดีมีประโยชน์นะคะ เม็ดฟักทองเนาะอย่างที่เรารู้ๆกันนะคะเขาก็จะมี ในนี้นะคะก็จะมีวิตามิน A นะคะ วิตามิน B นะคะ แล้วก็ B2 นะคะ แล้วก็ธาตุเหล็กนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้เป็น แคลเซียมหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเสริมเอานะคะ เสริมเอาได้เลยนะเสริมที่เสริมในหน้าที่นี้ก็คือทำอย่างที่พี่อ้อยทำก็คือเอาไปคั่ว <laughs> มาลิ้นพันกัน เอาไปคั่วเกลือนะคะ ไปคั่วเกลือก็ใส่น้ำนิดนึง แล้วก็ใส่เกลือลงไป ประมาณแบบปลายช้อนเล็กๆนะคะ ปลายช้อนโยเกิร์ตเนาะ แล้วก็พอเกลือกับน้ำละลายเข้ากันปุ๊บก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลย ใส่เม็ดฟักทองลงไป แล้วก็ คั่วให้เข้ากันนะคะคั่วเข้าให้เข้ากันเลย ทุกเม็ดนะคะ ให้เขาเปียกน้ำ เพื่อความเค็มของเขาจะได้มาเกาะที่เม็ดทั่วๆกันเนาะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ แล้วก็ คั่วจนแห้ง พอแห้งแล้วยังไม่พอนะคะ ต้องคั่วต่ออีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ความกรอบของเขากลับคืนมานะคะ ตัวนี้ทำง่าย นะคะ เวลาเราไปคั่วเนี่ย แค่เราใช้ไฟอ่อนๆนะคะ พอเสร็จแล้วเอามาทานโอ้จะอร่อยมากๆ พี่อ้อยจะทาน ประมาณวันละขีดนะคะ ประมาณวันละขีดนะคะ เพราะว่าไอ้หนึ่งก๊งที่พี่อ้อยทำมาเนาะที่พี่อ้อยทำประมาณ1ก๊ง ไอ้กระป๋องนั้นน่ะ ตอนนั้นพี่อ้อยเคยตวงโดยการที่ว่าสั่งมา1ห่อ1ห่อละขีดเนาะ ก็ใส่ลงไปแล้วมันก็พอดีเกือบๆนะคะ ประมาณ8หุนจะเต็มก๊งนะคะขาดได้แค่8หุน8หุนก็คือเท่ากับ1ขีดของอันนี้เนาะ เพราะว่าใช้เป็นก๊งตวงตักเอานะคะ ก็จะทานประมาณวันละ1ขีด แล้วก็พอคั่วเสร็จแล้วก็เวลามาดูคลิปน้องๆ เวลาเราตอบคอมเมนต์เวลาอะไร ตัวนี้ก็จะหยิบทานแบบเพลินๆ มันๆ เค็มนิดๆนะคะ ก็คือจะอร่อยมากๆ ก็ พี่อ้อยเอามารีวิวให้น้องๆได้ทราบกันได้ชมกันเนาะว่าเดี๋ยวนี้เมล็ดฟักทองสามารถ ซื้อแบบนี้แล้วทานได้เลยนะคะทานได้เลยถ้าชอบเค็มก็ทำอย่างที่พี่อ้อยทำเนาะแต่ตัวเนี้ยพี่อ้อยไม่ค่อยเอาโอเคเท่าไหร่เพราะว่าพี่อ้อยชอบให้มีเกลือนิดๆนะคะเพราะว่าเนื่องด้วยที่เราถ้าเราไปแคะเปลือกเองในเปลือกเขาจะมีความเค็มของเกลือใช่ไหมคะพอเจอเนื้อเข้าไปข้างนอกเค็มข้างในมันก็คือจะอร่อยเนาะพี่อ้อยก็เลยต้องเอาไปใช้แบบคั่วเกลือนะคะถึงจะอร่อยเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะเดี๋ยวนี้เมล็ดฟักทองหาซื้อทานได้ง่ายๆนะคะพี่อ้อยซื้อที่ร้านโชห่วยดังเนาะ โชห่วยดังที่พี่อ้อยเคยบอกบ่อยๆเวลาพี่อ้อยซื้อของพี่อ้อยจะซื้อของที่นี่เป็นร้านค้าส่งใหญ่นะคะ ก็จะมีทั่วๆไปเนาะในกรุงเทพก็มีหลายสาขา ในแต่ละที่นะคะจำเพาะในแถบที่พี่อ้อยอยู่เนี่ย ก็จะมี2-3ที่แล้วเนาะในย่านฝั่งธนเหล่านี้เนาะ ก็ ซื้อหากันได้เลยนะคะจะแพงหน่อยแต่ว่าถ้าทานหลายๆคนในบ้านพี่อ้อยคิดว่าคุ้มมากๆนะคะเพราะว่าหนึ่งห่อก็เกือบครึ่งกิโลแล้วเนาะขาดนิดหน่อยก็ครึ่งกิโลแล้ว มันก็เป็นมาตรฐานของสินค้าที่เข้าขายตามห้างเนาะ ขอโทษนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าพี่อ้อยซื้อที่ไหนอะไรยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปพี่อ้อยเนาะพี่อ้อยจะบอกให้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ